ขนาดที่ไทยกัมพูชาท่านผู้ชมฮะอ่ามันก็เกิดปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเมื่อวานนี้นั่นก็คือการประชุม ABC หรือการประชุมคณะกรรมการชายแดนภูมิภาคในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งกับฝั่งกัมพูชาก็จะเป็นกองบัญชาการภูมิภาคที่5ของกัมพูชานัดประชุมกันตอนบ่ายสองเป็นฝ่ายเลขานุก,การเพื่อจะเตรียมการท้งหบดให้ยุติ แล้ววันนี้10โมงเช้าจะเป็นระดับแม่ทัพภาคกับผู้บัญชาการทหารภูมิภาคที่5ของกัมพูชาคือแม่ทัพพิทึงภาคที่1ของไทยกับทางด้านของกัมพูชาก็คือผู้บัญชาการทหารภูมิภาคที่5นี่เป็นพื้นที่ที่2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นพื้นที่ทางด้านของกองกําลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดกับกัมพูชาก็จะเป็นภูมิภาคที่ส ปรากฏว,ว่ามันก็เหลือเชื่อท่านผู้ชมไปดูภาพห้องประชุมอาทิตย์เตรียมการกันตั้งแต่บ่ายสองเนี่ยโล่งคลิปเลยค่ะนี่สื่อสารมวลชนมารอกันมากมายรวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็มีความเตรียมพร้อมบรรยากาศเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละท่านผู้ชมฮะนั่นก็คือเลื่อนเวลาการประชุมออกไปตามข่าวนะครับท่านผู้ชม ณเวลาบ่ายสองโมงที่สโมสรค่ายส่วนสิงห์นาฏนากองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่12รักษาพระองค์อารย์ประเทศสากแก้วนัดหมายการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาหรือ r b c สมัยวิสามันระดับเลขานุการค่ะระหว่างกองทัพภาคที่1ก็คือฝั่งไทยกับทางกองบัญชาการทหารภูมิภาคที่หของฝั่งกัมพูชาฝ่ายไทย ระดับเลข,ขาเนี่ยนำโดยเสยนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งพลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์ค่ะฝ่ายกัมพูชานำโดยพลตรีซอก,กึมปะซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่5ปรากฏว,ว่าก่อนถึงบ่ายสองรายงานระบุว่าฝ่ายไทยได้แรับแจ้งจากประธานฝ่ายเลข,ขานุการก็คือพลตรีซอก,กึมปะฝั่งกัมพูชายังไม่มายังไม่เดินทางข้ามชายแดนมายังประเทศไทย โดยระบุว่าขอตรวจสอบเอกสารการประชุมดังกล่าวก,ก่อนมีเพียงเจ้าหน้าที่ส่วนหน้าของฝ่ายกัมพูชา6นายหนึ่งคณะเดินทางข้ามแดนมาก่อนล่วงหน้านะคะที่บริเวณด่านผ่นานแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญยประเทศเท่าน,านั้นนี่ฮะทบ้ชมแล้วก็ลุ้นกันต่อเนื่องข่าวล่ำข่าวลือเกิดขึ้นตลอดเวลาว่าถ้าจะล่มกระทั่งหกโมงเย็นยังไม่มาจะมืดแล้วอีกต่างหากทบ้ชม ล่ำเลือกันจนก,กระทั่งสุดท้ายลือว่าล่มจนช่วงค่ําประมาณสักทุ่มหนึ่งรองโฆษกกองทบกก็ชี้แจงนะครับว่ายังไม่ล่มยังไม่ล่มหลังจากที่กองทัพพัทธ่หนึ่งระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารรองโฆษกกองทบพันเอกฤชาสุสวรรณนระบุนะครับทานผู้ชม ณเวลาที่ถแถลงก็คือหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้เลื่อนมาจากบ่ายสองแ้วเนี่ยค่ะได้ทราบว่ายังเป็นการหารือแปลว่าประชุมแล้วเป็นการหารือกันผ่านการประชุมสื่อสารโทรศัพท์กับอีเมลตามที่ฝ่ายกัมพูชาประสานมาคือประชุมกันผ่านโทรศัพท์กับอีเมล รองโฆษกกองทะบกระบุว่ากระบวนการเจร,รจา RBC ระดับเลขานุก,การยังดำเนินการอยู่นะณห้องประชุม,มสมศรนนายทหารมณฑลทนหารบกที่19ค่ะคือยืนยันนะเวลาหนึ่งทุ่มว่าการประชุมยังไม่ได้ยกเลิกแต่อย่างใดนะคะและมีรายงานนะครับทุกผู้ชมคือการประชุมเนี่ยก็จะเหมือนกับคือสืบเนื่องจาก RBC RBC เนี่ยคือระดับรัฐมนตรีกระาโหมสประเทศ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ7สิงหาที่มาเลเซียกัวลาลัมเปอร์และโรงระดับภูมิภาคทหารก็จะมีการรับรอง13ข้อจาก RBC 13ข้อนอกจากนั้นมีรายงานว่าในการประชุมระดับไม่ใช่จาก GBC 13ข้อจาก GBC RBC คือระดับชายแดนมีรายงานว่าในภูมิภาคกองทัพภาคหนึ่งกับภูมิภาคที่5ของกัมพูชา ฝ่ายไ,ไทยได้เสนอข้อเสนอเพิ่มอีก3ข้อจาก13ข้อจาก GBC ขอเพิ่มอีก3ข้อข้อที่1ให้เก็บกู้ทุนระเบิดร่วมกันข้อที่ 2, 2ร่วมกันปราบสแกมเมอร์อันนี้ก็จะเหมือนกับที่ฝ่ายไทยพยายามเสนอใน GBC ที่มาเลเซียมาแล้ว <ฮะ S 1> แต่กัมพูชาไม่ตอบสนอง <ฮะ S 1> เช่นเดียวกับ RBC ในโซนจันทบุรีตัดเราก็เสนอแล้วเขายังไม่ตอบสนองเราก็เสนออีก ต่เติมข้อใหม่ข้อที่สค่ะก็คือจัดสรรพื้นที่ชายแดนให้ถูกต้องจัดสรรพื้นที่ชายแดนให้ถูกต้องอาภูมิภาคกองทัพภาคที่หนึ่งกับห้าห้าของเขาเรานึกภาพเลยที่ไฮไลท์เนี่ยคือที่ไหนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงสักแก้วไอ้ที่เกิดเหตุยัวย่วยุจากฝั่งกัมพูชาต่อเนื่องแม้เขาจะกล่าวหาว่าฐานไทยไปวางลวดหนามผีเพลงกับติดสแลน เป็นการยั่วยุทางฝั่งเขาเนี่ยใช้คําว่ายั่วยุได้ไหมนะถึงขนาดขึ้นไปยืนในที่สูงอาบน้ําบ้าอะไรกันอย่างนั้นเพื่อจะส่องมาที่ฐานไทยท่านผู้ชมนึกออกใช่ไหมนี่ไงเนี่ยค่ะการยั่วยุเนี่ยหรือยั่วยวนเนี่ยอันนี้เนี่ยโซนกองทัพภาคที่หนึ่ง มีเหตุอะไรจะทำท่าอาบน้ำบนนั้นขนาเดียวกันไมเคิลอาฟาโรก็มาตรงนี้ <S 1> <S 1> กอกัมพูชาพาคณะทูตมาตรงนี้หลายรอบให้ชาวกัมพูชาร้องห่มร้องไห้ขอความเห็นใจเราก็ยืนยันว,ว่าพื้นที่นี้เป็นของประเทศไทยกัมพูชาเนี่ยเมื่อครั้งลีภัยจากสงครามหลังเผ่าพันธ์ในประเทศตัวเอง เราให้เข้ามาพักอาศัยเป็นศูนยรอพยกถึงเวลาส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่กลับไปแต่อีกส่วนหนึ่งไม่กลับมีหน้ำซ้ำปากหลักยึดที่ของประชาชนคนไทยอันนี้จะเป็นหัวข้อหนึ่งใน RBC นี้นี่แหละ,ะนั่นก็คือจัดสรรพื้นที่ชายแดนให้ถูกต้องค่ะอ่าท่านผู้ชมฮะมันเหลือเชื่อจริงๆเหลือเชื่ออะไรเหรอเหลือเชื่อก็คือว่าล่าสุดผู้ชม ได้มาประชุมกัญชิกิงโดยที่ก็ปรากฏว,ว่าอา่นี่สองทุ่มยังเหงาอยู่เลยนะสองทุ่มห้าสิบผู้บัญชาการมนทลนหารบกที่19มาประชุมเปิดดูความพร้อมก่อนจะออกไปโดยบอกกับนักข่าวสั้นๆว่าคืนนี้ยังมีประชุมอยู่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าฝ่ายกัมพูชาจะมากี่โมงสามทุ่มแล้วนะค่ะยังมีประชุมอยู่แต่ไม่รู้กัมพูชาจะมากี่ต่อมา นักข่าวได้รับการแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่ามีการประสานเคขอกสารการประชุมกับกัมพูชาเรียบร้อยแล้วคงจะหมายถึงทางอีเมลกับโทรศัพท์ในเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนัดเวลากับกองเลขาทุกนายไปที่สโมสรที่จัดประชุมโดยจะประชุมกันตอนเที่ยงคืนและล่าสุดฝั่งกัมพูชามาจริงๆท่านผู้ชมฮะเดินทางข้ามมาโดยที่ ได้เดินทางมาประชุมผ่านจุดฐาแดนถาวรบ้านคลองลึกตอนห้าทุ่มห้นาทีมาถึงสโมสรซึ่งจัดเป็นที่ประชุม RBC เที่ยงคืน5นาทีเสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งเป็นประธานฝั่งไทยในกองเลขานุก,การให้การรับรองรองรรรผู้จัดการทหารภูมิภาค5ของขเขมรเข้าห้องประชุมและเริ่มประชุมตีหนนาที เริ่มประชุมตีหนึ่งเกานาทีที่ผ่านมาที่สมโมสรในค่ายสุสิงงานาตและสุดท้ายเสร็จสิ้นในตอนตีสอบเกนาที e. <5. S 1> จากนั้นฝ่ายกัมพูชาเดินทางกลับประเทศมืดๆกลับประเทศไปและจะมาประชุมกันระดับผู้บัญชาการภูมิภาคที่หของกัมพูชากับแม่ทัพภาคที่หนึ่งของไทยในวันนี้สิบโมงเช้าค่ะ อ่าเนี่เราเคยเห็นไหมการประชุมแบบนี้เนี่ยมันก็มีความแปลกตาใช่ไหมอย่างที่บอกตกลงไม่ได้ล่มและก็ฟังดูเหมือนไม่ได้เลื่อนด้วยนะค<ฮ>่ะเพียงแต่การประชุมฝ่ายกัมพูชาขอเอาทางโทรศัพท์กับอีเมล<ฮ>อ่กองเลขาเนี่ยจะไปการเตรียมเอกสารขั้นตอนซึ่งมันจะใกล้สรุปแล้วล่ะแล้วก็ให้ระดับแม่ทัพภาคมาคุยกันต่อก็เหมือน GBC อะ่ะ ก็จะมีสองสัปดาแรกก็จะเป็นกองเลขาซึ่งจะเป็นช่วงทํางานหนักแล้วรัมติกรลาโหมก็จะมาตกลงในขั้นสุดท้ายถ้าผู้ชมคิดว่าสามข้อที่เราเสนอเพิ่มเขาจะยอมรับไหมคาดหมายได้ทีเดียวหนึ่งร่วมกันเก็บกู้ทุระเบิดคสองร่วมกันปราบแก๊งสแกมเมอร์ค่ะและสามจัดสรรพื้นที่ชายแดนให้ถูกต้อง